สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงที่พักนะครับที่ม่อนแจ่มแล้วนะครับ ที่พักที่ผมมาพักคืนนี้นะครับ ก็ชื่อว่าไร่อิงตะวันนะครับ ก็จริงๆที่ม่อนแจ่มมีที่พัก เยอะมากนะครับ หลายที่มากเลย แต่ว่าผมเข้าไปหาใน Agoda เนี่ยก็มีอยู่ไม่กี่ที่นะครับ บางหลายหลายที่ก็เต็มไปแล้วนะครับ ก็มีพอดีมีที่นี่ว่างนะครับ แล้วก็มีเป็นเต็นท์โดมนะครับ ผมก็เลยจองไว้ห้องหนึ่งนะครับ คืนหนึ่งนะครับสำหรับคืนนี้ ผมก็จะจอดรถอยู่โซนด้านบนนะครับ จอดรถเสร็จปุ๊บผมก็ไปเช็คอินตรงนั้นนะฮะ เต็นท์ผมก็จะอยู่เป็นเต็นท์ที่อยู่ริมสุดของเขาเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่า ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับ 4 โมงเย็นแล้ว ปุ๊บก็เดินขึ้นมานะครับ นี่ ตรงนี้บริเวณหน้าเต็นท์ก็จะมีเป็น ระเบียงนะครับ แล้วก็มีเป็น เขาทำเป็นหลังคานะครับ หลังคาเป็นกันแดด กันฝนอะไรอย่างเงี้ยครับ มันเป็นกันสาดนะครับ นี่ก็เป็น ผ้าใบนะครับ ก็ผ้าใบสำหรับ ที่เขาทำเต็นท์นะฮะ ทีนี้มาดู เต็นท์ข้างในกันดีกว่านะครับ โอเค เปิดเข้าไปข้างใน ดูซิเป็นไงบ้างนะฮะ นี่ก็จริงๆเป็นครั้งแรกของผมนะครับ ผมไม่เคย มาพัก พวก รีสอร์ทที่นอนเต็นท์มาก่อนนะครับ ผมไม่เคยนอนเต็นท์มาก่อนนี่เป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็ความรู้สึกแรกที่ ผม เข้ามาพักเนี่ยนะครับ หลังจากเปิดนะฮะเปิดประตูเนี่ย เต็นท์เข้ามาข้างในนะครับ สิ่งแรกเลยที่สะดุดเลยก็คือเรื่องของกลิ่นนะครับ สำหรับใครที่จมูกไว นะครับ <laughs> นะผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับ คือเนื่องจากว่ามันเป็นเต็นท์เนี่ยเต็นท์มันก็จะเป็นลักษณะเป็น เขาเรียกอะไรเป็นผ้าใบเป็นผ้ายาง นะครับ มันเป็นพลาสติกอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีกลิ่นของมันนะครับ มันจะมีกลิ่นเฉพาะของมันอยู่ ซึ่งผมเข้าเต็นท์มาเนี่ยโอ้โห อย่างแรกเลยก็คือกลิ่นเลยนะครับ คือกลิ่นเนี่ยค่อนข้างชัดมาก นะครับ นี่ผมก็ไม่รู้ว่าเขา เปิดมานานแค่ไหนแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าอายุการใช้งานของเต็นท์ มันผ่านการใช้งานมานานแค่ไหนแล้ว แต่ว่ามันก็ยังมีกลิ่นที่ค่อนข้างชัดอยู่นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นจุดสังเกตจุดหนึ่งนะครับสำหรับใครที่จะมาพัก นะฮะสำหรับใครที่จะมานอนเต็นท์นะครับ ถ้าเกิดว่า จมูกคุณเนี่ยแบบว่า รับกลิ่นค่อนข้างไว นะครับแล้วก็ถ้าคุณไม่ค่อยโอเคกับกลิ่นของ ผ้าใบพลาสติกอ่ะคุณคงนึกออกนะเป็นกลิ่นแบบนั้นนะครับ นะฮะถ้าคุณไม่ถูกกับกลิ่นแบบนั้นเนี่ยผมว่า อาจจะต้องเปลี่ยนใจนะครับไปนอนเป็น ที่พักแบบอื่นนะครับ โอเคก็ในเต็นท์นะครับก็เป็นเต็นท์โดม นะครับเต็นท์โดมนะฮะ ข้างในก็จะมีที่นอนให้นะครับที่นอน ก็ไซส์น่าจะ queen bed นะครับ ตรงที่นอนนะครับเขาจะ รองไว้ด้วยไม้ เป็นไม้พาเลตนะครับเป็นไม้พาเลตสำหรับวางของ นะครับเขาก็แผ่นไม้ พาเลตนะครับมาวางเรียงกันนะครับ แล้วก็เอาที่นอนมาวางนี่ก็จะมีหมอนให้ นะครับหมอนให้2อันนะครับมีผ้าห่ม มีอันนี้เป็นผ้าขนหนูก็มีให้2ผืนนะครับพื้นนะครับ พื้นเนี่ย พื้นในเต็นท์เนี่ยก็จะเป็นผ้ายางครับ เป็นผ้ายาง เอาผ้ายางมาปูไว้นะครับจะเป็นออกเป็นลายไม้นะครับ ลายไม้แบบลายแบบรังผึ้ง เต็นท์เนี่ยมันจะมีโซนด้านหน้านะครับ มันจะมีส่วนด้านหน้าของเต็นท์ที่มันจะเป็นพลาสติกใสอะนะครับซึ่งเขาก็จะมีติด เป็นผ้าม่านเอาไว้ให้นะครับ เวลากลางค่ำกลางคืนนะครับก็จะได้ปิดม่านนะครับข้างนอกก็จะได้มองไม่เห็นนะครับเผื่อว่าใครทำอะไรกัน ในเต็นท์นะครับ ในห้องในเต็นท์เขาก็จะมี อะไรให้บ้างมีปลั๊กไฟ นะครับที่นี่เขามี Wi-Fi ให้ใช้นะครับมี กาต้มน้ำร้อนมีพัดลมให้นะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ต้องใช้นะครับเพราะว่าอากาศ ผมมาเนี่ยรู้สึกว่าอากาศข้างนอกก็ ไม่ถึงกับหนาวนะครับแต่ก็จะมีลมเย็นๆนะฮะพัดอยู่ เพราะฉะนั้นพัดลมผมก็คิดว่าอาจจะไม่ต้องใช้นะครับ ตรงนี้ก็มีน้ำดื่ม นะครับ น้ำดื่มให้2ขวดนะครับมีแก้ว2ใบ กระดาษทิชชู่ม้วนหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเป็นกาแฟกับโอวัลติน นะครับ อันนี้ก็เป็นตู้เล็กๆนะครับเป็นมีลิ้นชัก ก็ไม่ได้มีอะไรข้างใน มีถังขยะเล็กๆให้นะครับ1อันนะครับ โอเคตรงทางเข้าก็มีเป็นผ้าเช็ดเท้า เตียงก็ ก็ดูไม่แย่นะครับ ก็ดูแล้ว ก็มันก็ไม่ได้นุ่มหรอก แต่ก็ไม่ได้แข็งอะไรมากมายนะครับ ก็นอนได้แหละ สำหรับที่พักที่เป็นเต็นท์โดมนะครับ ผมว่า สำหรับผมนะ ผมไม่ติดอะไรเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆผมเป็นคน อยู่ง่ายกินง่ายไม่ค่อยเรื่องมากนะครับ แต่ที่ติด ก็น่าจะติดแค่อย่างเดียวก็คือเรื่องของกลิ่นเต็นท์นะครับ กลิ่นที่เกิดจากมันไม่ใช่กลิ่นของคนที่มาพักนะ แต่มันเป็นกลิ่นของโดมของตัวผ้ายางนะครับ ของตัวพลาสติก นะฮะ ก็กลิ่น ผมว่ามันเตะจมูกเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีเป็นพรมปูให้ นะครับ จริงๆผมว่านอน3คนก็ได้ ก็เขามีที่สำหรับเตียงเสริมแหละครับ เพราะว่ามันก็จะมี เขาจะมีเตียงเสริมให้ ถ้าเกิดว่ามาพักกัน มากกว่า2คนนะครับ ก็คือถ้ามีคนที่3เนี่ย ก็ยังได้อยู่นะครับ บรรยากาศข้างนอกนะครับ ผมว่าอากาศดีนะ อากาศยังไม่หนาวนะครับ ที่เชียงใหม่เนี่ยยังไม่หนาว แต่ก็มีลมเย็นๆนะครับ ก็มีลมเย็นๆพัดมาอยู่ เนี่ยละแวกเนี้ยก็เต็มไปด้วยที่พักอะครับ เต็มไปหมดนะครับ อย่างฝั่งโน้นเนี่ย ตอนแรกเนี่ยผมกะจะพักตรงโน้นเหมือนกัน นะครับ ชื่อม่อนอิงดาวนะ แต่ว่า พอดีผมจองกับเว็บ Agoda นะครับ แล้วมันไม่มี ก็เลยไม่ได้พักที่โน่นนะครับ คือที่ผมจองกับ Agoda เพราะว่าผมจะมีส่วนลดของ Agoda อยู่ นะ เพราะว่าผมใช้บริการ Agoda ค่อนข้างบ่อยนะครับ เนี่ยมีเพียบเลยนะครับ ข้างบนขึ้นไปก็จะเป็น อะไรนะ เดอะม่อนแจ่มนะฮะ เดอะม่อนแจ่มนี่ก็เต็มนะครับ ใน Agoda เนี่ยมี แต่ว่าแม่งเต็มมาตั้งหลายวันละ เนี่ยก็เต็มเลยนะครับ มีแต่ที่พักลักษณะแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ยฝั่งนู้นก็มี นะฮะ ผมว่าถ้ามีที่นะครับ นู่นฝั่งนู้นเนี่ยเห็นไหมฝั่งนู้นเนี่ยยังมีที่เหลืออยู่นะ <laughs> จริงๆถ้าเป็นเจ้าของที่เนี่ย ผมก็อยากจะทำเหมือนกันนะ ฮะผมว่า เป็น business ที่น่าสนใจนะครับ ผมว่า มันดีทีเดียวแหละ เพราะว่าราคา ค่าที่พักต่อคืนเนี่ย ก็ ไม่ถูกนะ ผมว่าไม่ถูกนะครับ ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะครับ อย่างนอนเต็นท์เนี่ย อย่างนอนเต็นท์พวกนี้จะเป็นเต็นท์โดม เต็นท์สามเหลี่ยม หรือจะเป็น ลักษณะทำเป็นอาคาร เป็นที่พักที่เป็นสามเหลี่ยมอะนะฮะ ที่พักราคาต่อคืนเนี่ยก็ไม่เบาเลยนะครับ คือถ้ามาพักเนี่ยจะเห็นว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะพูดถึงนะ ถ้าดูจากห้องที่ผมนะเต็นท์โดมที่ผมรีวิวไปนะครับที่ผมให้ดูไปเนี่ย ก็จะเห็นว่ามันธรรมดามากนะครับ ธรรมดามากแต่ว่าราคาเนี่ย คุณสามารถไปพักโรงแรมระดับ5ดาวได้ในช่วงนี้เลยนะที่เป็นช่วงโควิดนะครับ ราคาที่พักเนี่ยคุณไปพักโรงแรม5ดาวได้เลยในช่วงโควิด นะฮะทั้งที่มันก็ไม่ได้หรูหราเท่าอ่ะนะฮะแต่ว่าอย่างว่าแหละครับ คือ ทุกคนที่มาพักที่เนี่ยเขาต้องการในเรื่องของบรรยากาศครับ ไอ้ที่พักอะไม่ได้อะไรเท่าไหร่หรอก นะฮะไม่ได้สิ่งอำนวยความสะดวกก็ไม่ได้มีเยอะนะครับไม่ได้สะดวกสบายเหมือนกับพักโรงแรม5ดาวแต่ว่าที่ได้มากกว่านะครับก็คือในเรื่องของ บรรยากาศที่มันเป็นธรรมชาติครับ นะครับ ก็คือจ่ายเงินซื้อวิวอ่ะเอางั้นดีกว่านะครับพูดง่ายๆนะครับ จ่ายเงินซื้อวิวซื้อบรรยากาศซื้อธรรมชาติ นะครับโอเคอันนี้เป็นในส่วนของด้านบนนะครับ ในส่วนของห้องน้ำเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องน้ำมันจะอยู่ข้างล่าง นะขี้เกียจใส่รองเท้าละเดี๋ยวเดินลงไปอย่างนี้ดีกว่า นะครับ ปุ๊บเดินมา ครับตามทางลงมา นี่ตรงนี้ครับจะเป็นห้องน้ำครับ นี่ ห้องน้ำ มีสวิตช์ไฟปุ๊บ นี่เป็นอ่างล้างหน้านะครับ มีอ่างล้างหน้าอยู่ข้างหน้าเลย แล้วก็อ่ะห้องน้ำเปิดเข้าไปดูสิ นี่ เป็นบานประตู PVC นะครับพลาสติก PVC ปุ๊บเปิดเข้ามาเนี่ยยังดี ยังได้เป็นชักโครกนะครับ ถ้าส้วมนั่งยองเนี่ยลำบากแน่โดยเฉพาะผมตอนนี้เนี่ยถ้านั่งยองนี่ลำบากแน่นอนนะครับ เพราะว่าน้ำหนักขึ้นมาเยอะเลย แต่ที่ ประทับใจหน่อยก็คือมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับโอ้ยรอดไป นะแต่ผมคิดว่า ทุกที่ที่เขาทำเนี่ยก็คงจะต้องมีเครื่องทำน้ำอุ่นแหละนะครับเพราะว่าที่นี่มันม่อนแจ่มนะครับเป็นที่พักบนเขาบนดอยภาคเหนือซึ่งส่วนใหญ่คนที่เขามาเที่ยวอ่ะเขามาเที่ยวช่วงหน้าหนาวนะครับถ้าไม่มีเครื่องทำน้ำร้อน ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นอาบน้ำเนี่ยผมว่าโอ้ตาย นะครับอาบลงไปตั้งชักดิ้นชักงอแน่นอนนะครับ นี่ ก็มี อุปกรณ์อะไรให้บ้าง นี่ก็มี แชมพูนะครับแชมพู2 ขวดเลยแล้วก็มีสบู่ก้อน นะครับสบู่ก้อน อย่างเงี้ยก็ง่ายๆครับง่ายๆธรรมดาธรรมดา นะมีถังขยะให้นี่เป็นทิชชู่ม้วน นะครับ ไฟในห้องน้ำก็เนี่ย ดวง เป็นหลอดกลมนะครับ ดวงแค่นี้ ก็ง่ายๆเลยครับ ง่ายๆเลย เนี่ยไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะครับ วิวสวย จริงๆก็อยากอยู่นานๆนะครับ ถ้าเป็นไปได้ผมอยากอยู่เป็นเดือนๆน่ะ คงจะไม่ได้แล้วตอนนี้มัน too late ไปแล้ว ก็สำหรับที่นี่นะครับ ถ้าเกิดใครมาเช็คอินพักที่นี่ นะครับ จะต้องมีจ่ายค่าประกันนะครับ มีเงินประกันด้วยนะ ตอนคุณเช็คอินนะครับ เขาจะเก็บเงินประกันเนี่ย 300 บาทนะครับ แล้วก็ 300 บาทเนี่ยเขาจะคืนให้ตอนที่เราเช็คเอาท์นะครับ เป็น ประกันความเสียหาย ของที่พักเขานะครับ เนี่ยทุกที่นะครับ ทุกที่ละแวกนี้ก็จะเหมือนกันครับ คล้ายๆกันหมดแหละ ที่พักก็จะเป็นเต็นท์กระโจมนะครับ เป็นโดมมั่ง เป็น อะไรอะสามเหลี่ยมมั่ง เต็นท์นี้นี่ คิวของกินมาจัดเต็มเลยนะ มี snack มี อะไรอะมีน้ำขวดอ่ะ น้ำขวด นะฮะ โอ้โห เราไม่มีอะไรมากินเลย ดีละ กินไปก็ ตัวบวมเปล่า โอเคครับ ก็ คลิปนี้นะครับ ผมก็มารีวิวนะครับ ที่พัก ที่ม่อนแจ่มนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ที่ไร่อิงตะวัน นะฮะ ม่อนแจ่ม จังหวัด เชียงใหม่ นะครับ ก็ผมจองไว้คืนนี้คืนเดียวนะครับ ส่วนวันพรุ่งนี้คืนพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ผมยังไม่มี plan เลย ก็เดี๋ยวดูอารมณ์ก่อนนะครับ อยากไปไหนก็ไปครับ อยากไปพักที่ไหนก็ไป เพราะว่าตัวคนเดียวนะฮะ โสดก็ดีอย่างนี้แหละนะฮะ โอเค คลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีทุกคนนะครับ นี่มาแล้วหมูกระทะ หมูกระทะเรามาแล้วครับเตา นี่เตา อันนี้เป็น น้ำซุป แล้วก็นี่เป็นกระทะ นะครับแล้วก็ เป็นเซตหมูกระทะนะครับเซตนี้ราคา450นะครับ450อันนี้เป็น น้ำจิ้มมา1ขวด อุปกรณ์ตะเกียบ อันนี้เป็นเซตผักนะครับ มาคนเดียว เสือกสั่งหมูกระทะ เอาจริงๆนะผมสั่งมาเป็น prop นะไม่ได้ ตั้งใจว่าจะกินจริงจังหรอกเอามาเป็น prop ถ่ายรูปถ่ายคลิปเฉยๆนะ
A few moments later.
โอ้โหเชี่ย แม่งหมดด้วยไอ้สัตว์ เกลี้ยงเลยครับคนเดียวซัดหมดเลยครับ